สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 12 มกราคม 2568 นะคะ ทุกคนค่ะ เอาผู้เขียนเต็มเนาะพี่น้องคนนี้ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคน วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่ 11 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 11 นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ 7 และ 3 เนาะค่ะทุกคนมา 6 2 4 1 6 นะคะ ทุกคนหลุดไหมนะคะ ทุกคนวันนี้ 7 กับ 3 หลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนคะช่วงนี้ลาวสามัคคีหลุดนะพี่น้องเพิ่นสิเข้าเป็นช่วงเพิ่นก็หลุดเป็นช่วงแล้วค่ะ พี่น้องคะเวลาเข้าดีก็เข้าดีมากนะคะ ทุกคนมาแบบตรงๆเลย เวลาหลุดก็หลุดแบบนี้นะคะ ทุกคนคะ6 2 4 1 6 เลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลข 2 นะคะ ทุกคนห้อย 2 มาให้นะคะ ทุกคนคะ7หลุดพี่น้อง เอาไปต่อรุ่นต่อเด้อค่ะ พี่น้องคะวันที่ 12 ถ้าชอบใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดี ถ้าไม่ชอบใจขอให้ทุกท่านผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ทุกท่านขาก่อนอื่นนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้วันนี้ใจได้เด่นอยู่ที่ 8 และ 0 นะคะ ทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบ FC สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ทุกคนถ้าชอบตัวเด่นนะคะ ไม่ว่ากันพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบคนเฮามักบ่คือกันนะจ๊ะทุกคน 8 ค่ะทุกคน 8 6 8 2 8 4 8 1 0 8 0 6 0 4 02 ค่ะ FC ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 8008 คู่ที่ใจชอบ 1 คู่เนาะค่ะพี่น้องใจมักคู่หนึ่งใจมัก 8118 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องมักอะตามใจได้พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยได้จ้า มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข 1 และเลข 6 เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11ค่ะ FC ค่ะ1กับ6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนมาดูกันค่ะเด่นวันนี้อยู่ที่8และ0เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น8118 8668 8118เป็นคู่ที่ใจชอบนะคะ8668จับให้อยู่นะคะส่วน0 0110 0660คู่0110ใจบ่ได้จับให้เดี๋ยวพี่น้องตัวเลขหลายตัวนะคะถ้าพี่น้องชอบพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะทุกคนค่ะ ส่วน0ประจำวันอาทิตย์นะคะทุกคนท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเลยถ้าท่านชอบก็คือ0110 0660 0440นะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องดวงคนเราไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ใจก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่12มกราคม2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขโชคมันๆสุขหูสุขคนเด้อค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ